สวัสดีครับ สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับผู้ที่ติดตามช่อง Channel ครูยอพยากรณ์ดาวเล่าชีวิตนะครับ ในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปที่จะใช้ทำนายในเรื่องของดาวพระพฤหัสนะครับ ที่กำลังจะย้ายเรือนชะตานะครับ จากราศีพิจิกนะครับ ไปสู่ราศีธนูนะครับ ว่าจะมีผลกระทบอย่างไรบ้างในแต่ลัคนาราศีกันนะครับ ดาวพระพฤหัสนี้นะครับ ผมขอเกริ่นในเรื่องของดาวพระพฤหัสก่อนนะครับ ว่าดาวพระพฤหัสเนี่ยนะครับ เป็นดาวศุภเคราะห์นะครับ เป็นดาวที่ให้คุณกับดวงชะตาในแต่ละบุคคลนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วนะครับ ดาวพระพฤหัสนี้นะครับ จะโคจรในแต่ละช่องในแต่ละราศีเนี่ยนะครับ ก็จะใช้ระยะเวลาโคจรประมาณ หนึ่ง ปีเต็มเลยนะครับ แต่ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ พระพฤหัสเดินโคจรในช่องใดก็ไม่ถึง หนึ่ง ปีนะครับ เดินไปเดินมาอย่างนี้นะครับ ก็เลยทำให้ว่ามีผลกระทบทั้งดีทั้งร้ายให้กับบุคคลต่างๆนะครับ ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยพระพฤหัสเนี่ยนะครับ โคจรในราศีพิจิกนะครับ ได้ตำแหน่งมหาจักรนะครับ แต่เดี๋ยวตั้งแต่ช่วงวันที่ สามสิบ ตุลาคมปี หกสอง นี้นะครับ จนถึงวันที่ สิบหก มีนาคม ดาวพระพฤหัสจะโคจรเข้าไปสู่ราศีธนูนะครับ ได้ตำแหน่งเป็นเกษตรบดีนะครับ เกษตรบดีมีความหมายไปในทางที่ว่ามั่นคงนะครับ อุดมสมบูรณ์นะครับ พอเพียงพอใช้พอดีนะครับ พฤหัสถึงแม้จะเป็นดาวทางด้านทางสุภเคราะห์ เดินไปที่ไหนก็ตามนะครับ จะไปช่วยในลัคนาราศีจะไปช่วยในเรื่องราวต่างๆของแต่ละบุคคลเนี่ยนะครับ ก็จริงอยู่นะครับ แต่บางครั้งเนี่ยดวงของแต่ละบุคคลมันไม่เหมือนกันนะครับ ดาวพระพฤหัสเดิมทีแล้วอาจจะมาจากตำแหน่งที่ให้โทษก็ได้นะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยจะมีผลกระทบในเรื่องใดอย่างไรนะครับ ให้กับหลายๆบุคคลเนี่ยนะครับ ก็เดี๋ยวมาติดตามกัน ลัคนาราศีธนูนะครับ ดาวพระพฤหัสนะครับกำลังจะโคจรนะครับ เข้ามาทับลัคนาตัวเรานะครับ ได้ตำแหน่งเป็นเกษตรบดีเดิมทีแล้วเนี่ยนะครับ ลัคนาราศีธนูเนี่ยนะครับ ดาวเจ้าเรือนของตัวเองหรือตัวแทนของตัวเองเนี่ยนะครับ ก็คือดาวพระพฤหัสอยู่แล้วนะครับ เป็นพระพฤหัสเดือนนี้แหละนะครับ เมื่อพระพฤหัสนะครับจะโคจรเข้ามานะครับ กลับเข้าเรือนตัวเองนะครับ ใช้คำว่ากลับเข้าเรือนตัวเอง ก็มีความหมายหลักๆเลยนะครับว่าตัวเรานั้นนะครับ ต้องตั้งสติตามดาวพระพฤหัสไงครับ ต้องตั้งสติทำอะไรคิดไม่ออก ต้องกลับมานั่งทบทวน ใจเย็นๆนะครับ หาความรู้นะครับ หาความรู้ตามตำราเลยนะครับ แก้ไขปัญหาอะไรเนี่ยต้องหาความรู้ตามตำราเลยนะครับ พระพฤหัสกลับเข้ามาในครั้งนี้นะครับ ก็จะหนุนชะตาชีวิตนะครับ เรียกว่าใช้คำว่าหนุนชะตาชีวิตให้กับชาวลัคนาราศีธนูให้เจริญยิ่งขึ้นไปนะครับ แล้วก็หมายถึงว่ามาช่วยตัวเราด้วยนะครับ สิ่งที่มาช่วยนี่นะครับ ก็มาจากในเรื่องของครอบครัวของเราก็ได้นะครับ มาจาก ญาติญาตินะครับ มาจากมารดา ของเราก็ได้นะครับ ที่จะเข้ามาเป็นที่ปรึกษานะครับ หรือว่าในเรื่องของสังหาอสังหาก็ได้นะครับ มาเป็นตัวช่วยนะครับ ให้เรานั้นคลายทุกข์ นะครับ หรือว่าดียิ่งขึ้นไป แต่จะถามว่าจะดี ไปเสียทั้งหมดทีเดียวเนี่ยนะครับ ก็ จะยังไม่ใช่นะครับ เพราะว่าดาวพระเสาร์นะครับ ที่ยังโคจรมาทับลัคนาเราร่วมกับพระพฤหัสในครั้งนี้นะครับ ยังคงสถิตอยู่ในเรือนนี้อยู่นะครับ ปัญหาทางด้าน การเงินนะครับ ปัญหาทางด้านพี่น้อง ทางด้านเพื่อน ทางด้านสิ่งแวดล้อมอะไรต่างๆในที่ทำงาน ก็ยัง คงมีเข้ามาอยู่ให้กับชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยนะครับ ยังคงต้องอดทน ยังต้องแก้ไขกันต่อไปนะครับ แต่ว่าพระพฤหัสนั้นเข้ามานะครับ ดีในเรื่องของตัวตนใช่ไหมที่ผมบอกไปนะครับ แต่ สิ่งที่ต้องระวังนะครับ สิ่งที่ต้องระวังก็คือ เมื่อพระพฤหัสเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับ กลัวว่า ท่านจะตึงเครียดในเรื่องของการลงทุนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการลงทุนต่างๆต้องคิดให้ดีๆนะครับ เพราะว่า ในครั้งนี้เนี่ยนะครับ อาจจะลงทุนไปแล้วมีโอกาสที่จะ เกิดข้อผิดพลาดขึ้นได้นะครับ แต่อย่างที่ผมบอกนะ บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปแล้วบอกว่าต้องตั้งสติ ต้องหาความรู้ให้ดี ถ้าท่านตั้งสติดี หาความรู้ดี ไม่ใช้ความประมาทเนี่ยนะครับ ก็จะผ่านพ้นช่วงนี้ไปได้ กลับร้ายกลายเป็นดีเลยนะครับ เราไม่ใช่ว่าสติและความความให้ประมาทแล้วก็หาความรู้เป็นรูปแบบแบบแผนเนี่ยนะครับ มันจะกลับร้ายกลายเป็นดีเลยนะครับ เพราะว่าดาวทางด้านของพระราหูเองเนี่ยนะครับ ก็โคจรมาเล็งลัคนาทำให้แหมรู้สึกว่า เรื่องครอบครัวเรื่องการลงทุนนะครับ เรื่องคู่ครองคนรักยังคงสร้างผลกระทบวุ่นวายกลับเข้ามาให้กับตัวเราทำให้บางครั้งเราสติหลุด นะครับ เราสติหลุด ดังนั้นแล้วเนี่ยเมื่อพระพฤหัสยกกลับเข้ามา ในเรือนตัวเองแล้วเนี่ยนะครับ ตัวเรานั่นเองแหละนะครับ ก็จะสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆให้กับตัวเราได้นะครับ พระพฤหัสเองนะครับยังโคจร ยกขึ้นไปมีผลกระทบในเรื่องของ ความสำเร็จนะครับ ความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นให้กับชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยนะครับ ได้อย่างดีด้วยนะครับ นั่นแสดงว่าความสำเร็จมารอท่านอยู่แล้วนะครับ แต่ความสำเร็จต้องได้มาจาก แนวความคิด แล้วก็ความสามารถในการวิ่งเต้นของตัวเราเองนะครับ ตัวเองเป็นหลักนะครับ แต่เมื่อพระหัสยกเข้ามาในครั้งนี้นะครับ ก็ต้องระมัดระวังปัญหาต่างๆที่จะเกิดขึ้นนะครับ กับเพื่อนร่วมงาน กับเพื่อน กับพี่น้องนะครับ ก็ต้องระวังในส่วนส่วนนี้ด้วยนะครับ ก็เป็นช่วงสั้นๆเองนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวช่วงปีหกสามเนี่ยนะครับพฤหัสจะเดินไปเดินมาอย่างนี้นะครับ แบ่งออกเป็นสี่ช่วง อันนี้ผมพูดช่วงแรกก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวช่วงต่อๆไปก็จะมาเตือนในลักษณะแบบนี้อีกครั้งนะครับ ก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยดาวพระพฤหัสเมื่อโคจรเข้ามาแล้วเนี่ยก็เวลาเพื่อนมายืมเงินนะครับ หรือว่าญาติพี่น้องนะครับของเรามายืมเงิน นะครับ ตัวเราหรือว่ามาขอความช่วยเหลืออะไรให้ค้ำประกันอะไร ช่วงจังหวะนี้นะครับ ผมก็ไม่อยากจะขัดใจทุกๆคนนะครับ แต่บอกว่า ต้องระวังในการทำเอกสารสัญญา ต้องระวังในการ ที่เพื่อนมายืมแล้วอาจจะไม่ได้คืน ญาติพี่น้องมาขอความช่วยเหลือ และอาจจะมีผลร้ายนะครับ ตามมาทีหลังให้กับตัวของเราได้นะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยปัญหาต่างๆมันจะเกิดขึ้นจากสภาพโดยนอกซะมากกว่านะครับ ถ้าเราตั้งสติยึดมั่นในตัวเรานะครับ ยึดมั่น ในสติของเราในความรู้ของเรานะครับ ก็จะ ดาวต่างๆที่มันโคจรเข้ามาก็จะไม่ไม่ได้มีผลอะไร ที่จะทำร้ายเราได้นะครับ เพราะพระท่านกลับเข้ามาคุ้มลัคนานะครับ คุ้มดวงคุ้มชะตาให้กับตัวท่านแล้วนะครับ นั้นก็อย่าลืมข้อดีในข้อนี้ด้วยนะครับ ก็ อย่าลืมนะครับ กด ติดตามนะครับ กดแชร์นะครับ ให้กับ เพื่อนๆ คนรู้จักนะครับ หรือว่าญาติพี่น้องของตัวท่านด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการคอยระวัดระมัดระวังให้กับครอบครัวของตัวท่านนะครับ ก็ขอบารมีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ทั้งหลาย ช่วยคุ้มครองชาวลัคนาราศีธนูทุกคนทุกท่าน ให้ประสบความสุข ปัญหาใดๆที่เข้ามาก็ขอให้แก้ไขได้อย่างง่าย ขอให้มีแต่ความร่ำรวย มีรักที่ยืนยาว ตลอดทั้งปีตลอดไปเลยนะครับ ขอบพระคุณครับ